นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิรูปฏิเทสวาโส เอตัมมังคลมุตตมัน ติ ณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในปฏิรูปฏิเทสวาทกถา เพื่อพรรณนาการอยู่ในประเทศอันสมควร ให้ท่านสาธุชนท่านทั้งหลายได้สดับตับฟัง พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมกุศลราศีบุญบารมี ศรัทธาประสาทะแก่ท่านทั้งหลาย โดยสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายนั่ง ขัดสมาธิ จะได้ฟังธรรมโดยสะดวก นั่งโต๊ะก็นั่งที่โต๊ะ ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายนั่งเจริญจิตภาวนาทำจิตให้สงบ นะ วิธีการฟังธรรม ให้ได้ผลในต้องใช้สมาธิระดับ อุปจาระ ฉะนั้น ให้ทำสมาธิ เพื่อให้จิตสงบเป็นสมถะ เอาจิตไว้ที่เสียงที่กำลังรับฟังเอาไว้ที่หูของเราก็ได้ แล้วก็ ทำจิตให้นิ่ง ให้เสียงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ผ่านเข้า ความคิด ผ่านการพิจารณา ก่อนที่จะเข้าสู่ใจของท่านทั้งหลาย ก็จะเป็นประโยชน์ ในการฟังธรรม ยิ่งขึ้น วันนี้อาตมาภาพ ได้นำเรื่องราว ของการอยู่ในประเทศอันสมควร อันเป็นมงคล อันสูงสุดประการหนึ่ง ในพระพุทธศาสนา มาฝากท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ต้นโพต้นไทร หากปลูกในกระถาง ถึงจะไม่ตาย ก็กลายเป็นไม้แคระไม้แกลน แต่ถ้านำไปปลูกในพื้นที่ดี ปลูกที่ดินดี มีบริเวณกว้างขวาง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็โตวันโตคืนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาเต็มที่ เช่นเดียวกัน คนเราหากตกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เลว ถึงจะมีความรู้ความสามารถก็ยากที่จะเอาดีได้ แต่ถ้าอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมแล้ว ก็สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าได้โดยง่าย ถิ่นที่เหมาะสมนั้นเป็นอย่างไรหมายถึงอย่างไร ถิ่นที่เหมาะสมก็หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในถิ่นที่นั้นดี ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่สุขภาพกายและจิตใจ ยิ่งกว่านั้นยังสามารถที่จะช่วยสนับสนุนให้ผู้อาศัย สามารถประกอบกิจการงานในหน้าที่ อันเป็นสัมมาชีพ ให้เจริญก้าวหน้าได้โดยง่าย และสร้างสมคุณงามความดีให้ได้เต็มที่ ถิ่นที่เหมาะสมมีความหมายกว้าง ครอบคลุมถึงถิ่นที่อยู่อาศัยทุกระดับ เช่นที่บ้านของเรา หรือมีความหมายถึงที่โรงเรียนที่ทำงาน หมู่บ้านชุมชน ตำบลอำเภอที่เราอาศัย หรือในจังหวัดในประเทศรวมไปถึงทวีป วิธีที่จะอยู่ได้ในถิ่นที่เหมาะสมคือหนึ่ง ให้เลือกที่อยู่ที่เหมาะสม เราควรแสวงหาที่ถิ่นที่เหมาะที่สม อยู่อาศัยจะได้เจริญขึ้น เช่น แสวงหาโรงเรียนดีๆ ที่ทำงานดีๆ ทำเลปลูกบ้านดีๆ หรือจะบวชก็หาวัดที่ดีๆ สอง พัฒนาที่อยู่ที่ทำงานของตน ให้เป็นถิ่นที่เหมาะสม ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม ต้องพยายามพัฒนาถิ่นที่เราอยู่ ให้เป็นถิ่นที่เหมาะสมอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่เราอาศัย ที่ที่เราอยู่สถานที่ที่เราทำงาน หรือชุมชนที่เราอาศัยอยู่ โดยยึดหลักการพัฒนาให้เป็นไปตามถิ่นที่เหมาะสมต่างต่อไปนี้ หนึ่ง อาวาสเป็นที่สบาย อาวาสเป็นที่สบายก็หมายถึงเป็นที่ที่มีสภาพทางภูมิศาสตร์ดี ถ้าเป็นบ้านก็ให้มีต้นไม้ร่มรื่น มีน้ำไฟสะดวก ถ้าเป็นโรงเรียนก็ต้องมีสุขลักษณะที่ดี อากาศถ่ายเทดี ไม่มีเสียงอึกกระทึก เป็นบริเวณกว้างขวางมีสนามกีฬาเป็นต้น หรือถ้าเป็นร้านค้า ก็อยู่ในบริเวณ ย่านชุมชน ติดถนนคมนาคมสะดวก อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นจังหวัดเป็นประเทศก็ให้เป็นภูมิศาสตร์ที่ดี เช่นไม่ลุ่มเกินไป ไม่ดอนเกินไป ไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไป อันที่สอง อาหารเป็นที่สบาย หรืออาหารสัปปายะ ก็หมายถึงบริเวณที่สามารถ จัดหาอาหารได้สะดวก เช่นอยู่ใกล้ตลาด หรือเป็นบริเวณที่มีการทำเกษตรกรรม ผลิตอาหารได้อย่างเพียงพอ สามารถประกอบธุรกิจการงาน หาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงตนเอง เลี้ยงครอบครัวได้ดี สาม บุคคลสัปปายะ หรือบุคคลเป็นที่สบาย ก็หมายถึงบริเวณที่ที่อยู่นั้นต้องไม่มีนักเลงอันธพาล หรือโจรผู้ร้ายไม่ชุกชุม คนส่วนใหญ่ในละแวกนั้นเป็นคนดี มีศีลมีธรรม มีวินัยไขว่หาความก้าวหน้า และสุดท้ายธรรมสัปปายะ ธรรมะเป็นที่สบาย ก็หมายถึงความดีงาม ความเหมาะสม ในสองลักษณะคือในทางโลกและในทางธรรม ในทางโลกก็หมายถึงในถิ่นนั้นมีที่ให้ความรู้เช่นโรงเรียน มีที่ให้การปกครองที่ดี มีการบริหารบ้านเมืองที่ดี ในทางธรรมก็หมายถึงในถิ่นที่นั้น มีวัดมีพระภิกษุหรือฆราวาสผู้รู้ธรรมเป็นบัณฑิต สามารถให้การอบรมสั่งสอนศีลธรรมได้อย่างดี หรือในถิ่นที่พระพุทธศาสนาไปถึง สามารถให้พวกเราทั้งหลายได้มีการให้ทาน รักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม ทำสมาธิภาวนาได้เป็นนิจ สี่อย่างนี้คืออาวาสเป็นที่สบาย อาหารเป็นที่สบาย บุคคลเป็นที่สบาย และธรรมะเป็นที่สบายสี่อย่างนี้ จัดเรียงความสำคัญได้เป็นดังนี้ อันดับแรกสำคัญสูงสุดคือธรรมะเป็นที่สบาย สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง บุคคลเป็นที่สบาย สำคัญเป็นอันดับสอง อาหารเป็นที่สบาย สำคัญเป็นอันดับสาม และอาวาสเป็นที่สบาย สำคัญเป็นอันดับสี่ เพราะถึงแม้ว่าที่อยู่อาศัย อาวาสจะไม่เป็นที่สบาย แต่ถ้ามีอาหารอุดมสมบูรณ์ก็ยังพออยู่ได้ หรือถ้าอาวาสและอาหารไม่เป็นที่สบาย แต่บุคคลเป็นที่สบาย ก็สามารถปรับปรุงอาหารและอาวาสให้เป็นที่สบายได้ แต่ถ้าบุคคลจะเป็นที่สบายได้ ก็ต้องมีธรรมะเป็นที่สบายอยู่ในจิตในใจเสียก่อน ตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น พื้นที่เป็นเกาะมีภัยธรรมชาติจากลมพายุแผ่นดินไหวภูเขาไฟ ระเบิดอยู่บ่อยๆ พื้นที่ก็น้อย อย่างนี้อาวาสไม่เป็นที่สบาย ที่อยู่อาศัยไม่เป็นที่สบาย อาหารการกินก็ไม่เพียงพอ ต่อประชากรที่จะเลี้ยงตัวเองพอ ก็คืออาหารไม่เป็นที่สบาย แต่เนื่องจากประชากรของเขามีประสิทธิภาพ ขยันขันแข็งมีวินัย ใฝ่หาความก้าวหน้าเรียกว่าบุคคลเป็นที่สบาย และมีหลักในการปกครองประเทศที่ดีมีความรักชาติคือธรรมะเป็นที่สบาย จึงส่งผลให้ประเทศญี่ปุ่นพัฒนาเจริญรุ่งเรือง เป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของโลกได้ ส่วนประเทศไทยมีสภาพภูมิศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ไม่มีภัยธรรมชาติที่รุนแรง คือเป็นที่อยู่เป็นอาวาสเป็นที่สบาย และอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ คืออาหารเป็นที่สบาย แต่ยังขาดอยู่ก็คือ คนของเรายังขาดวินัย ยังมีความมานะภาคเพียรไม่เพียงพอ คือบุคคลไม่เป็นที่สบาย แม้เราชาวไทยจะมีพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่ถ้าว่าเรายังเห็นแก่ความสะดวกสบายส่วนตัวอยู่มาก นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติเพียงบางส่วน มีน้ำใจมีเมตตา แต่ขาดความภาคเพียรและวินัย คือธรรมะเป็นที่สบาย แต่บุคคลไม่เป็นที่สบาย ทำให้แม้ประเทศไทยจะน่าอยู่กว่าหลายๆประเทศ ผู้คนมีความเอื้อเฟื้อต่อกัน แต่ความเจริญของเรา ยังล้าหลังกว่าอีกหลายประเทศ ดังนั้น ถ้าพวกเราร่วมใจกัน พัฒนาตนเองให้เป็นคนดี มีระเบียบมีวินัย มีความขยันขันแข็ง ใฝ่หาความก้าวหน้าอยู่เสมอ โดยนำเอาหลักธรรมในพระพุทธศาสนา มาประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นที่หวังได้ว่า ชาติไทยของเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศทั้งหลายได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ในหลายๆประเทศมีความเจริญทางด้านวัตถุมาก ประชาชนได้รับความสะดวกสบายเรื่องอุปโภคบริโภค หางานทำได้ง่าย เก็บเงินทองได้มาก ดูเผินๆแล้วน่าไปอยู่น่าอาศัย แต่พิจารณาอีกที อาจจะคิดได้อยู่ ว่าอย่าอยู่เลย เพราะธรรมะไม่เป็นที่สบาย โอกาสที่ผู้คนจะสร้างความก้าวหน้าทางใจ โอกาสที่จะสร้างบุญสร้างบารมีมีน้อย ลองคิดดูท่านทั้งหลาย คนอยู่ในประเทศเหล่านั้น ตื่นเช้าขึ้นมาก็นึกถึงแต่งาน ไม่เคยได้มีเวลา หรือมีโอกาสนึกถึงการทำบุญให้ทาน การรักษาศีล การทำสมาธิภาวนา เหมือนพวกเราเลย หรือบางครั้งนึกถึง แต่ก็ไม่มีใครแนะนำให้ ดังนั้นถึงจะมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนคนที่ตายแล้ว คือตายไปแล้วจากคุณงามความดี ในประเทศไทยเรา แม้ความเจริญทางด้านวัตถุ อาจจะยังล้าหลัง แต่ด้านธรรมะยังเจริญอยู่มาก เรายังมีโอกาสให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สมถะวิปัสสนาได้เต็มที่ มีโอกาสสร้างบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ วิธีทำบ้านให้น่าอยู่ ให้เป็นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมเป็นอาวาสเป็นที่สบาย มีดังนี้ หนึ่ง ดูแลบ้านให้สะอาด ให้เป็นระเบียบ มีทางถ่ายเทอากาศได้สะดวก สอง เลือกซื้อเลือก ทำอาหาร ให้ถูกต้อง ตามหลักอนามัย เป็นแม่บ้านก็ต้องหัดทำอาหารให้เป็น สาม จูงใจคนในบ้าน ให้มีความเคารพซึ่งกันและกัน ละเว้นอบายมุข มีความขยันหมั่นเพียร มีน้ำใจต่อกัน โดยเริ่มปรับปรุงที่ตัวเราเองก่อน แล้วจึงชักชวนให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม สี่ ชวนกันไปทำบุญที่วัด รักษาศีล ฟังเทศน์ ฝึกสมาธิเป็นประจำ จัดบ้านให้มีอุปกรณ์เครื่องเสริมสร้างทางใจ เช่น มีหนังสือธรรมะ มีห้องพระหรือหิ้งพระเอาไว้บูชา กำจัดภาพและหนังสือที่ไม่เหมาะไม่สมออกไปให้หมด เช่นภาพหรือหนังสือลามกเป็นต้น และชักชวนกันสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ที่บ้านอย่างสม่ำเสมอด้วย อานิสงส์การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมมีดังนี้ หนึ่ง ทำให้ได้รับความสุขกายสุขใจเต็มที่ สอง ทำให้ได้รับความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม สาม ทำให้ได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญเต็มที่ ทั้งทาน ศีล ภาวนา สี่ ทำให้ได้รู้ลาภอันประเสริฐ คือได้ความศรัทธาในพระรัตนตรัย ห้า ทำให้ได้ฟังธรรมะอันประเสริฐ คือได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หก ทำให้ได้รู้พระสัทธรรม คือได้ศึกษาธรรมะ เจ็ด ทำให้ได้เห็นอันประเสริฐ คือได้เห็นพระรัตนตรัย แปด ทำให้ได้การศึกษาอันประเสริฐ คือได้ศึกษาเรื่องศีล สมาธิ และปัญญา เก้า ทำให้ได้การบำรุงอันประเสริฐ คือได้บำรุงพระพุทธศาสนา สิบ ทำให้ได้การระลึกอันประเสริฐ คือใจระลึกผูกพันอยู่กับพระรัตนตรัย สิบเอ็ด ทำให้ได้นิสัยไม่ประมาท โดยดูตัวอย่างจากผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย สิบสอง ทำให้ได้ที่พึ่งอันสูงสุด คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิบสาม ทำให้ได้อริยทรัพย์ คือหนทางสู่นิพพาน แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม เป็นมงคลแก่ชีวิต ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติลง ซึ่งพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ